สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิชาลำเลิศ เลขที่ 6 ห้องม611 วันนี้จะมานำเสนองานวิจัยเรื่องสบู่จากผลไม้ค่ะ ที่มาและความสำคัญของงานวิจัย ในปัจจุบันเชื้อโรคที่แพร่กระจายอยู่รอบตัวเรา ซึ่งเป็นปัญหาที่ยากต่อการควบคุมและการป้องกัน เช่น โรคระบบทางเดินอาหาร โรคผิวหนัง หรือโรคที่กำลังระบาดเป็นอย่างมากในช่วงนี้อย่างโรคโควิด-19 เป็นต้น สบู่ตามตลาดหรือตามร้านค้าทั่วไป อาจมีสารเคมี โดยสารเคมีบางชนิดอาจมีสารที่อันตรายมาก อาจทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น อาการคัน ผิวหนังอาจมีอาการแพ้จนเกิดเป็นโรคที่เกี่ยวกับผิวหนัง จึงอาจเป็นอันตรายอย่างมากในการนำมาใช้ ผู้จัดทำจึงคิดค้นสบู่ที่ทำมาจากผลไม้ชนิดต่างๆ ที่มีสรรพคุณบำรุงผิว เช่น แอปเปิล แตงโม และส้ม เพื่อแก้ปัญหาสารเคมีที่มีในสบู่ และเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำอีกด้วย วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อศึกษาว่าสบู่จากผลไม้ชนิดใดขจัดคราบได้มากที่สุด 2. เพื่อศึกษาว่าสบู่จากผลไม้แต่ละชนิดมีผลต่อความพึงพอใจของผู้ใช้อย่างไร คำถามของการวิจัย ชนิดของผลไม้มีผลต่อการขจัดคราบสิ่งสกปรกและความพึงพอใจของผู้ใช้อย่างไร สมมุติฐานของการวิจัย สบู่ที่ทำจากแอปเปิลขจัดคราบสิ่งสกปรกและมีความพึงพอใจของผู้ใช้มากที่สุด ตัวแปรต้น ชนิดของผลไม้ ตัวแปรตาม การขจัดคราบสิ่งสกปรกและความพึงพอใจของผู้ใช้ ตัวแปรควบคุม 1. เวลาที่ใช้ในการขจัดคราบ 2. ปริมาณเบสสบู่ 3. ปริมาณน้ำผึ้ง 4. ปริมาณผลไม้ชนิดต่างๆที่ใช้ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการวิจัย 1. ได้รับความรู้เกี่ยวกับผลไม้มากขึ้น 2. ได้รู้วิธีการทำสบู่ สบู่ ความหมายของสบู่ ในทางเคมี สบู่คือเกลือของกรดไขมัน สบู่ในบ้านเรือนใช้ชะล้าง อาบ และใช้ในการทำความสะอาดบ้าน โดยสบู่ทำหน้าที่เป็นสารลดแรงตรึงผิว และน้ำมันอิมัลซิไฟเออร์ เพื่อให้สบู่ไหลไปกับน้ำได้ในอุตสาหกรรม สบู่ยังใช้ในการปั่นผ้า และเป็นส่วนประกอบสำคัญของสารหล่อลื่นบางชนิด ปฏิกิริยาสปองซิฟิเคชัน ในปฏิกิริยานี้ ไขมันไตรกลีเซอไรด์จะสลายด้วยน้ำ กลายเป็นกรดไขมันอิสระ และกรดไขมันอิสระจะรวมกับอัลคาไลน์จนเกิดเป็นสบู่หยาบ หรือส่วนผสมของเกลือสบู่ ไขมันหรืออัลคาไลน์ที่เกินมา น้ำ และกลีเซอรอลอิสระ ผลพลอยได้คือกลีเซอรอลสามารถคงอยู่ในรูปผลิตภัณฑ์สบู่ ทำหน้าที่เป็นสารที่ทำให้อ่อนโยน หรือถูกแยกออกมาเพื่อนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น ผลไม้ที่ใช้ทำ แอปเปิล เป็นผลไม้ยืนต้นขนาดเล็ก มีทรงพุ่มขนาดกลาง ผลเป็นผลเดี่ยว มีลักษณะทรงกลม ตรงก้นผลมีรอยบุ๋มลึก ผิวเปลือกบางผิวเรียบ ผลจะมีสีแดง มีเนื้อแน่นฉ่ำน้ำ สีขาวนวล มีรสชาติหวาน หรือหวานอมเปรี้ยว มีกลิ่นหอม ในกลางผลมี 5 โพรงเรียงอยู่ ผ่าครึ่งออกมาเป็นรูปดาว มีเมล็ดอยู่ข้างในโพรง สารสำคัญในแอปเปิล ในแอปเปิลพบว่าประกอบไปด้วยสารสำคัญหลายอย่าง เช่น วิตามินซี วิตามินอี แอนตี้ออกซิเดนต์ คอลลาเจน เบต้าแคโรทีน และอิลาสติน เป็นต้น แตงโม ผลไม้ที่มีทรงกลม เปลือกหนาปานกลาง มีเนื้อฉ่ำน้ำ และมีเมล็ดขนาดเล็กเยอะอยู่ข้างในสุด เป็นผลไม้เถาล้มลุก เลื้อยไปตามพื้น ซึ่งแตงโมเป็นผลไม้ญาติๆกันกับแตงไทย เมลอน ฮันนีดิว และแตงกวาด้วย สารสำคัญในแตงโม ในแตงโมพบว่าประกอบไปด้วยสารสำคัญหลายอย่าง เช่น วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E และซิทูลีน ส้ม ผลไม้ที่ทำให้รสชาติเปรี้ยวนำและตามด้วยอมหวาน สรรพคุณของส้มมีกลิ่นหอมของเปลือกซึ่งนำไปสกัดน้ำมันหอมระเหยได้ ส้มเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกทั่วโลก สารสำคัญในส้ม ในส้มพบว่าประกอบไปด้วยสารสำคัญหลายอย่าง เช่น วิตามินซี วิตามินอี แอสเพอริดิน ฟลาโวนอยด์ และแคโรทีนอยด์ วิธีการทำสบู่ผลไม้ ส่วนผสมมีน้ำส้ม น้ำแอปเปิ้ล น้ำแตงโม น้ำผึ้ง และกลีเซอรีน ขั้นตอนการทำสบู่ 1. นำแอปเปิลมาใส่ในเครื่องแยกน้ำและกากผลไม้ เพื่อให้ได้น้ำแอปเปิลตามที่ต้องการจะใช้ 2. ชั่งกลีเซอรีน 100 กรัม แล้วนำมาแยกไว้ในแต่ละถุง 3. กลีเซอรีนที่ชั่งไว้มาละลายในหม้อ โดยต้องใช้ไฟอ่อนมากๆ และต้องใช้ช้อนคนอยู่ตลอดเวลา 4. ใส่น้ำผึ้งตามลงไปจำนวน 5 ช้อนชา และคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน 5. นำน้ำแอปเปิลที่ได้เตรียมมาไว้ใส่ในหม้อที่มีกลีเซอรีนอยู่จำนวน 15 ช้อนชา 6. นำส่วนผสมเทลงพิมพ์ และรอให้สบู่เซ็ตตัวประมาณ 30 นาที 7. เมื่อสบู่เซ็ตตัวแล้วค่อยๆ แกะสบู่ออกจากพิมพ์ 8. นำสบู่มาใส่ถุงไว้เพื่อนำไปใช้ 9. ทำขั้นตอนที่ 1-8 และเปลี่ยนจากแอปเปิลเป็นแตงโมและส้มตามลำดับ ผลการวิจัย ค่าใช้จ่ายในการผลิตสบู่ กลีเซอรีน 1 กิโลกรัม 79 บาท แอปเปิล 40 บาท แตงโม 30 บาท ส้ม 60 บาท แม่พิมพ์ซิลิโคน 60 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 269 บาท ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบุคคล ซึ่งประกอบด้วยเพศ อายุ มีผู้ทดลองใช้ 5 คน เป็นเพศชาย 3 คน และเพศหญิง 2 คน มีอายุช่วง 20-30 ปี 1 คน อายุช่วง 41-50 ปี 2 คน อายุช่วง 61-70 ปี 1 คน และช่วงอายุ 71-80 ปี 1 คน ระดับความพึงพอใจของผู้ใช้ต่อสบู่จากผลไม้ทั้ง 3 ชนิด ระดับความพึงพอใจของผู้ใช้ต่อสบู่แอปเปิลทางด้านรูปลักษณ์และผลิตภัณฑ์ ผู้ใช้พอใจปานกลางมีจำนวน 4 คน พอใจมาก 1 คน ด้านกลิ่นหอมของผลิตภัณฑ์ ผู้ใช้พอใจปานกลางมีจำนวน 2 คน มาก 3 คน ด้านขจัดคราบ ผู้ใช้พอใจมากจำนวน 4 คน และพอใจมากที่สุดจำนวน 1 คน ทางด้านรู้สึกผิวสะอาด ผู้ใช้พอใจมากจำนวน 2 คน และพอใจมากจำนวน 3 คน ด้านผิวเนียนนุ่ม ผู้ใช้พอใจปานกลางจำนวน 3 คน และพอใจมากจำนวน 2 คน ระดับความพึงพอใจของผู้ใช้ต่อสบู่แตงโม ทางด้านรูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์ ผู้ใช้พอใจมากที่สุดจำนวน 5 คน ด้านกลิ่นหอมของผลิตภัณฑ์ ผู้ใช้พอใจปานกลางจำนวน 3 คน พอใจมากจำนวน 2 คน ทางด้านขจัดคราบ ผู้ใช้พอใจปานกลางจำนวน 4 คน พอใจมาก 1 คน ทางด้านรู้สึกผิวสะอาด ผู้ใช้พอใจปานกลางประมาณ 3 คน พอใจมากจำนวน 2 คน ผิวเนียนนุ่ม ผู้ใช้พอใจมากจำนวน 4 คน พอใจมากที่สุดจำนวน 1 คน ระดับความพึงพอใจของผู้ใช้ต่อสบู่ส้ม ทางด้านรูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์ ผู้ใช้พอใจปานกลางจำนวน 1 คน พอใจมาก 1 คน และพอใจมากที่สุดจำนวน 3 คน ทางด้านกลิ่นหอมของผลิตภัณฑ์ ผู้ใช้พอใจมากที่สุดจำนวน 5 คน ด้านขจัดคราบ ผู้ใช้พอใจมากจำนวน 2 คน พอใจมากที่สุดจำนวน 3 คน ทางด้านรู้สึกผิวสะอาด ผู้ใช้พอใจมากที่สุดจำนวน 5 คน และทางด้านผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้น ผู้ใช้พอใจมากจำนวน 2 คน และพอใจมากที่สุดจำนวน 3 คน ระดับความพึงพอใจของผู้ใช้ต่อสบู่ผลไม้ทั้ง 3 ชนิด ด้านผลิตภัณฑ์มีรูปลักษณ์สวยงาม สบู่แอปเปิลมีค่าเฉลี่ย 3.2 โดยอยู่ในระดับปานกลาง สบู่แตงโมมีค่าเฉลี่ย 5 โดยอยู่ในระดับมากที่สุด สบู่ส้มมีค่าเฉลี่ย 4.4 โดยอยู่ในระดับมาก ด้านผลิตภัณฑ์มีกลิ่นหอม สบู่แอปเปิลมีค่าเฉลี่ย 3.6 โดยอยู่ในระดับปานกลาง สบู่แตงโมมีค่าเฉลี่ย 3.4 โดยอยู่ในระดับปานกลาง สบู่ส้มมีค่าเฉลี่ย 5 โดยอยู่ในระดับมากที่สุด ด้านความสามารถในการขจัดคราบ สบู่แอปเปิลมีค่าเฉลี่ย 4.2 โดยอยู่ในระดับมาก สบู่แตงโมมีค่าเฉลี่ย 3.2 โดยอยู่ในระดับปานกลาง สบู่ส้มมีค่าเฉลี่ย 4.6 โดยอยู่ในระดับมาก ด้านรู้สึกผิวสะอาด สบู่แอปเปิลมีค่าเฉลี่ย 4.6 โดยอยู่ในระดับมาก สบู่แตงโมมีค่าเฉลี่ย 3.4 โดยอยู่ในระดับปานกลาง สบู่ส้มมีค่าเฉลี่ย 5 โดยอยู่ในระดับมากที่สุด ด้านทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้น สบู่แอปเปิลมีค่าเฉลี่ย 3.4 โดยอยู่ในระดับปานกลาง สบู่แตงโมมีค่าเฉลี่ย 4.2 โดยอยู่ในระดับมาก สบู่ส้มมีค่าเฉลี่ย 4.6 โดยอยู่ในระดับมาก สรุปผลและอภิปรายผล จากการศึกษาพบว่าสารสำคัญที่เป็นส่วนประกอบที่อยู่ในผลไม้ทั้ง 3 ชนิด ประกอบไปด้วยสารหลายกลุ่ม เช่น แอปเปิลมีวิตามินซี วิตามินอี แอนตี้ออกซิเดนต์ คอลลาเจน เบต้าแคโรทีน และอิลาสติน แตงโม มีวิตามิน A วิตามินซี วิตามิน E และซีทูลีน และส้มมีวิตามินซี วิตามิน E แอสเพอริดิน ฟลาโวนอยด์ และแคโรทีนอยด์ และจากการศึกษาระดับความพึงพอใจของผู้ใช้ต่อสบู่จากผลไม้ทั้ง 3 ชนิด พบว่า ชนิดของผลไม้ที่ใช้ในการทำสบู่ มีผลต่อความพึงพอใจของผู้ใช้ โดยสบู่ส้มมีระดับความพึงพอใจของผู้ใช้มากที่สุด ซึ่งไม่ตรงกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ ซึ่งปริมาณของวิตามินซีในผลไม้ที่ใช้ในการทำสบู่ มีผลต่อการขจัดคราบและความรู้สึกผิวสะอาด โดยสบู่แอปเปิลมีค่าเฉลี่ย 4.2 และ 4.6 ตามลำดับ โดยอยู่ในระดับมากทั้งคู่ สบู่แตงโมมีค่าเฉลี่ย 3.2 และ 3.4 ตามลำดับ โดยอยู่ในระดับปานกลางทั้งคู่ และสบู่ส้มมีค่าเฉลี่ย 4.6 และ 5 โดยอยู่ในระดับมากและมากที่สุดตามลำดับ ซึ่งได้รับความพึงพอใจจากผู้ใช้มากที่สุด ข้อเสนอแนะ 1. อาจเพิ่มผลไม้ชนิดอื่นในการทำมากยิ่งขึ้น 2. อาจเพิ่มรูปลักษณ์ของสบู่ให้มีความหลากหลายมากขึ้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ